เสร็จแล้วจ้าทูโทนของป้านะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนี่ อันนี้ด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังใช้ได้สองด้านนะ เป็นกระเป๋าทูโทน ใช้แบบถือได้แล้วก็สะพายได้ ตรงเนี้ยตรงแบบถือหรือสะพายหรือสายอะไรเนี้ยมันแล้วแต่เราชอบเนาะเราออกแบบได้ สมมุติว่าเราไม่เอาสายแบบนี้จะเอาสายโค้งๆอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นสายเดียวสั้นๆก็ได้ อันนี้แล้วแต่คนชอบอะเนาะ ก้นก็จะ กว่าจะถักเสร็จคือ ขนแมวมาติด คู่ถังคู่ถังคู่ถังมาให้อุ้ม อุ้มแมวแล้วก็ไปถักต่อ อุ้มแมวแล้วก็ไปถักต่อนะมันก็ติดบ้าง 11 นิ้วนะคะ ความกว้างก้น 11 นิ้ว กว้าง ไม่ใช่สิ ยาวก้น 11 นิ้ว กว้าง 5 ตอนแรกที่ถักมันเป็น 4 นิ้วครึ่งอะ่ะ พอเราถักอีกรอบหนึ่งมันก็เลยกลายเป็น 5 นิ้ว ความสูง 10 นิ้ว สูงเยอะนะ ปกติป้าจะถักกระเป๋าแค่ 9 นิ้วอะ่ะ สูงสุด 9 นิ้ว 8 นิ้วกว่าอะไรเงี้ย 9 นิ้ว อันนี้คือ 10 นิ้ว เพราะว่าตัวลายอ่ะ ตัวลายดอกอ่ะ เนี่ย ถ้าถักตาม pattern จริง ๆ อ่ะ มันจะต้องเป็นนู่นแหละ 12 นิ้วนู่นแหละป้าว่า 10 11 12 นิ้วอ่ะ มันต้องเพิ่มอีก อันนี้ป้าหักออกไปกี่แถวอ่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 42 แถวอ่ะทั้งหมดอ่ะ 42 แถวแล้วก็มีตรงปากกระเป๋าอีก 1 2 3 4 5 แถวเป็น 47 แถว กระเป๋าเป็นทั้งหมด 47 แถว ความยาว ความสูง 10 นิ้วประมาณ 10 นิ้วครึ่งนั่นแหละ คือตรงนี้ขนาดเปลี่ยน pattern นะ คือเอาแถวออกเยอะอยู่นะคะ ป้าก็เขียน pattern ให้ใหม่ ป้าลงไปแล้วนะในคลิปนะคะ ถ้าเป็น pattern นะ ที่ปรับนะ ที่ปรับ แพท ส่วนแพทเต็มก็ลงไว้ให้ด้วยแล้วนะคะ เผื่อใครอยากถักที่มันยาวๆเนาะ อยากถักเต็มรูปแบบก็ลองไปดู ลองไปถักดูนะคะ มันต้องถักให้แถวสั้นๆ ถักแล้วดึงให้แถวเตี้ยๆ เราถึงจะได้กระเป๋าที่ไม่ยาวมากนะคะ ต้องไปปรับเอาประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สายก็ตามความสูงของตัวเองนั่นแหละ ตามความต้องการ ถ้าคนสูงๆเขาจะชอบสายยาวๆ เดี๋ยวนี้เขาเป็นแฟชั่นแบบว่าสะพายข้างนะ แต่ขอสายยาวๆแบบให้ตกถึงเข่าอะไรประมาณนี้แหละ <laughs> มันจะยาวอะไรกันมากมาย กระเป๋าทูโทนเสร็จเรียบร้อยด้านในจะเป็นปลายไหมเยอะหน่อยนะทุกคนถ้าใครต้องการความเรียบร้อยนะ ก็ตัดซับมาติดนะ ตามจริงถ้าจะทำซับป้าก็ทำได้นะ นั่งสอยไปเรื่อยๆ จักก็มีนะจัก <laughs> ถ้าจะทำนะป้าทำได้อยู่แล้ว แต่ว่าขี้เกียจไงเรื่องของเรื่องนะ <laughs> ก็ตัดก้นมาใช่ไหม แล้วก็เย็บเอาด้านผิด เอาด้านผิดไว้ข้างใน เอาด้านถูกออกมาให้เอาด้านผิดปิดรอย แล้วก็เอาด้านถูกออกมา แล้วก็มาสอยติดตรงข้างๆนี่ถ้ามันเข้าจักยากมันเป็นจักตัวเล็กๆ จัก เขาเรียกจักอะไร จักอิเล็กทรอนิกส์อะมันตัวเล็กๆ เราก็ใช้สอยตรงปากเนี่ยใช้สอยเอา แต่ตรงก้นนะมันใช้จักได้ตอนตัดซับอะเนาะ <laughs> ใครอยากลองทำให้ครบรูปแบบก็ลองดูนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วกระเป๋าทูโทน นี่ สนใจก็ลองไปถักกันดูนะคะ ถักไม่ยากนะ ตรงนี้ก็วิธีถักก็ถักเป็นแถวใช่ไหม ถักสีหนึ่งอีกสีหนึ่งก็ดามข้างในก็เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ เปลี่ยนสีนี้มาถึงตรงนี้ก็ตัดสีนี้ทิ้ง แต่จริงๆมันต้องดามไว้ให้เหลือ3เส้นอยู่ข้างในนะ ให้ดามไว้ตลอดทั้งใบอ่ะ มันจะได้หนาขึ้นไงแต่ของป้ามันมีบางส่วนที่แบบดาม6เส้น9เส้น ยิ่งช่วงเนี้ยจะดามเยอะ ช่วงดอกเนี้ยจะหนา เพราะว่ามันมีสีนี้ที่ต้องดาม สีนี้ สีนี้ สีสีสีเนี่ย ช่วงเปลี่ยนสีบ่อยๆนะมันจะมีปลายที่ต้องเปลี่ยนเนี่ย มันก็เลยจะดามเยอะ แต่ว่าถ้าใครอยากถักแบบว่า เปลี่ยนสีน้อยๆใช่ไหม อาจจะใช้แค่2สี ดอกสีหนึ่งพื้นสีหนึ่ง ก้านก็ต้องเป็นสีเดียวกับดอก แล้วก็เกสรก็ต้องเป็นสีเดียวกับพื้นอะไรอย่างเงี้ย คือถัก2สีสลับกันไปสลับกันมา แต่มันก็จะได้ดอกไม่สวยไง มันก็จะได้ไม่หลายสีอย่างเงี้ย ถ้าเราอยากได้หลายสีเราต้องขยันเปลี่ยนสีไปเปลี่ยนสีมานั่นแหละทุกคน <laughs> สนใจก็ลองไปถักกันดูจ้า ประมาณนี้จ้ะ